สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม Jast Sreepomsa จาก ซี บี อาร์ Party Channel นะฮะสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีทำเบาะนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์สไตล์คาเฟ่นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ยฮะ เบาะ เขาจะหุ้มยังไงนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับเราไปติดตามกันเลย สิ่งที่ควรจะมีนะครับก็คือฟองน้ำนะฮะนี่ก็เป็นฟองน้ำ ฟองน้ำเก่านะครับ ได้มาจากเบาะ เก้าอี้นั่งนะฮะเก้าอี้หมุนนะครับ ต่อมาก็คือผ้านะฮะ ผ้าตัวนี้ผมก็แกะออกมาจากเบาะมอเตอร์ไซค์ นะครับนะเป็นผ้าหรือว่าจะเป็นผ้า ที่แกะออกมาจาก โซฟาอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะ นะครับก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะฮะขึ้นอยู่กับเราจะประยุกต์ใช้นะครับ ต่อมาต่อมาก็ต้องมีโครงนะครับโครงในที่นี้ผมใช้ไม้นะครับ เป็นไม้อัดนะครับบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะไม้อัดมันจะโดนน้ำมันจะเปื่อยจะยุ่ยไหมเดี๋ยวผมจะมีวิธีนะครับ ให้น้ำมันไม่โดน นะครับ แล้วก็ทำการ ตัดตามรูปนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ผมก็จะเขียนไว้นะครับ บนหน้า ล่างหน้าอะไรแบบนี้นะครับ เส้นรูปตามตามทรงของรถนะฮะแล้วก็ไป นะฮะ ก็ไปวัดวัดนะครับนี่ฮะ ก็ได้ตามนี้ นะครับนะ ตามขอบเราก็จะต้องดู นะครับรถแต่ละคันจะ มีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะฮะมีดีเทลในการออกแบบที่แตกต่างกัน นะครับนะก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ นะทีนี้ พูดถึงอุปกรณ์ พื้นฐานแล้วต่อมานะฮะต่อมาแล้วก็จะต้องมีกาว นะครับที่ใช้ทากาวก็จะต้องเป็นกาวในลักษณะนี้ นะครับกาวยาง แล้วก็ ปืนลมนะครับถ้าไม่มีก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้แทนนะฮะแล้วก็ เนี่ยนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะครับสัก สองสาม นาทีนะฮะให้กาวมันเหนียวๆนะครับแล้วเราค่อยแปะเข้าไปยังตัวฟองน้ำนะครับนะ ทีนี้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าด้านล่างนะฮะผมก็จะใช้แผ่นตัวนี้ นะครับเป็น เป็นผ้านะครับเป็นผ้าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะทากาวด้านหลังเนี่ยนะฮะแล้วก็แปะติดลงไปกับตัวไอ้ กระดานไม้กระดานตัวนี้นะครับ หลังจากที่ทากาวนะครับแล้วก็แปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะฮะก็ใช้มีดนะครับเฉือนฟองน้ำ นะครับเฉือนฟองน้ำทีนี้ในการเฉือนเนี่ยเราจะทำให้มันบวมๆไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าจะเอาผ้าดึงลง นะครับนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะใช้แม็กนะครับในการยิง นะครับหุ้มผ้านะฮะ แต่แต่ นะครับก็เรียบร้อย นะฮะ เสร็จเรียบร้อยเนาะ นะครับมันอาจจะดูเรียบๆนะครับก็เพราะว่า ผมมีเครื่องมือแค่นี้นะฮะไม่สามารถเย็บลายอื่นได้นะฮะ นะ ก็เป็น แบบง่ายๆนะครับข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับเหลือเก็บรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวแผ่นไอ้หน้าขึ้นมาปิดนะครับแผ่นยึด ทีนี้นะครับพอเอามาแปะใส่รถนะครับ มันก็จะเข้ารูปประมาณนี้ นะครับนะ ยังเหลือเดี๋ยวผมจะทำตัวขายึดนะครับไว้ยึดกับโครงอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะครับเดี๋ยวชาวบ้านจะว่าเอานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใช้เครื่องมือหนักนะครับต่ออีกทีหนึ่งนะครับใช้สว่านใช้เครื่องเจียร์นะครับนะ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับนะหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับก็มีสาระนะฮะในเรื่องของการทำเบาะนะครับ กับรถคาเฟ่อย่างง่ายนะครับนะ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็มีสาระสุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ